นะฮะวันนี้แขกรับ
ต้องกดอัดเลยครับป๋า
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ คือ forfuz นะฮะบอกเลยว่า
ครับผมป๋า
เอ่อเขาเรียกว่าไง creator อัจฉริยะผู้ห่างหายไปในยุคกาลเวลาหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้สัมภาษณ์เขานะครับ กูได้เทปนึงแล้วกูได้เทปนึงแล้วกูสบายแล้วนะฮะ
<chuckles>
สวัสดี forfuz ด้วยครับนะฮะ
ได้ครับป๋า อาสวัสดีครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยกันว่ามีช่วงหนึ่งที่คุณจะหายไป แล้วก็คุณก็เล่าว่า คุณมีความจำเป็นถึงขนาดต้องขายช่อง YouTube
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พวกเราฟังนิดนึง
คือจริง ๆ ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่า คือด้วยความ เรียกว่า อ่า เดี๋ยวผมขอเรียบเรียงคำพูดแป๊บหนึ่งนะป๋า
อืม
ใช้คำนี้ครับว่า ตอนนั้นที่ขาย youtube ไป เนื่องจากว่าตอนนั้นผมไปอยู่กับช่องช่องหนึ่ง อา
อ่าอ่าผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้
มามีช่วง ผมผม ผมขอไม่ ไม่ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ไปอยู่กับช่องช่องหนึ่ง
โอเค
ทีเนี้ยด้วยความที่ช่องนั้นก็ระบบค่อนข้างภายในค่อนข้างเละพอสมควรครับ คือเขาก็เหมือนเราเอาเข้าไป แล้วก็เหมือนเอาเข้าเรา เอา เอาเราเข้าไปปล่อย เรียกว่าไม่ ไม่ได้มีการโพรโมตอะไรเกิดขึ้นอะนะครับ
ไปเคว้งไปเคว้งอ่าไปเคว้งไปเคว้ง
ไปเคว้งใช่ครับผม ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนกับว่าพอเรากลับมาปุ๊บ อะ โอเค คนเริ่มไม่ดู คนเริ่มหาย ซึ่งคนดูไม่ผิดนะครับ อันนี้ต้องบอกงี้ก่อน คนดูไม่ผิดนะครับ เพราะเราหายไปก่อน
ผิดที่เราเองเพราะเราหายไปเองเออ
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม หลังจากนั้นกลับมาปุ๊บ ใช่ไหมครับ ก็ ก็ตอนนั้นก็ด้วยความที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วย เราก็เลยคิดว่า ก็ ก็มีช่วงหนึ่งที่อยากจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะป๋า ช่วงนั้นน่ะหนักเหมือนกันนะ แล้วก็มันไม่มีเงินเนาะ แล้วก็อ่าตอนนั้นก็คิดได้แค่ว่า
อืม
<tsk> อะไรบ้างวะที่เรายังไม่ทำก่อนตาย อันนี้เล่าแบบกระชับ ๆ นิดหนึ่งนะป๋านะ
อืมอืมอืม
อ่า มันมีอะไรที่เราจะไม่ทำก่อนตาย ก็เลย เออ เฮ้ย เราเคยชอบร้องเพลงดิสนีย์นี่หว่าตอนเด็ก ๆ อา เราก็เลยลองทำเล่น ๆ ดู หนึ่ง คลิป หนึ่ง คลิปปุ๊บจากที่
โอ้ยผมขนลุกเลยผมชอบมากตอนนั้นคุณที่ยุคคุณเปลี่ยนมาเป็นดิสนีย์อ่ะ
ครับ คือเราเอาความชอบจากวัยเด็กครับมา มาลองทำดู ก็ ก็มีโอกาสได้ดูของฝรั่งเนาะ เราก็ เฮ้ย ฝรั่งเขาทำแบบนี้ เอาลองทำดูซิ พอทำเสร็จปุ๊บ อย่าง จากตอนแรกคนตามในเพจ ถ้าจำไม่ผิดไม่เกินหลัก หลักร้อยหลักพันนี่แหละป๋า ประมาณเนี้ย ก็
เออ
คลิป เอ่อ เวลาลงคลิปอะไรก็ประมาณหลักสิบ เวลาไลก์อะนะครับ วันนั้นวันเดียวนะครับ ชั่วโมงเดียว หนึ่งพัน ไลก์ อะ
แม่ง work มาก
มาขนาดนี้ แล้วผมก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยลองทำอีกคลิปหนึ่ง
เออ
ชื่อคลิปว่า Hakuna Matata ครับป๋า
โอ้โหอยู่เทปนี้ผมก็ดู
อาพอคลิปนี้ปุ๊บ
เทปนี้ผมก็ดู
วันเดียวป๋า หนึ่ง ล หนึ่งหมื่น ไลก์ครับป๋า ตกใจมาก
โอ้โห
หลังจากนั้นก็ทำมา
มาถูกทางมาถูกทางเขาเรียกว่าจี้ถูกจุดอืม
ใช่ครับ คือผมแค่รู้สึกว่า <tsk> ก็ ก็คือปกติเรียกอย่างงี้ดีกว่า ถ้า ถ้าพูดในทางเทคนิคนะครับ ปกติคนที่ร้องดิสนีย์จะมักจะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง จะไม่ค่อยมีตัวเป็นตัวรองอะครับ
อือหือ
เป็นตัวแบบ แบบทีโมน เช่น Hakuna Matata อะไร เขา เขาจะไม่มีแนวนี้กันเขา
อ่าหรือหรือจะเป็นจินนี่ก็จะไม่ค่อยมีจะเป็นจัสมินไปแทนหรือว่าเป็นเจ้าชายไปแทน
อาอะไรพวกนั้นครับ อา ใช่ ใช่ เขาจะไม่มีแนวนี้กัน ซึ่ง ซึ่งผมน่าจะหลุด เขาเรียกว่า ใช้คำว่าถูกจริตของคน แล้วก็ แล้วก็โผล่มาในจังหวะที่มันพอดีเป๊ะ ช่วงนั้นดิสนีย์ก็ ก็มาพอดีก็มีโอกาสได้คุยกับดิสนีย์
อ่า
ดิสนีย์นิดหน่อยอะนะครับ
เฮ้ยได้คุยกับดิสนีย์เลยเหรอ
แล้วก็หลัง ใช่ครับ มีโอกาสได้ ได้ ได้ไปแคสเสียงเหมือนกันนะครับผม
เชดเค
ใช่ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าแนวทางการทำงานมันไม่ตรงกัน ก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ ประมาณนั้นเองครับป๋า
ก็
ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ก็
อย่างว่านะแบรนด์เขาเล็กอะเนาะก็จะมา collab กับเราเราก็ต้องเลือกหน่อยเออ
ครับ อืม ประมาณนั้นครับป๋า
เออ
คือ คือจะ จะบอกว่ายังไงดี คือเหมือนกับว่าเราเข้าใจเขานะ คือเหมือนกับว่าทางต้นสังกัดเขาอาจจะเร่งมานิดหนึ่ง เร่งก็คือว่า
อืม
เหมือนต้องการงานเร็ว ซึ่ง ซึ่งผมอะเป็นประเภทแบบไม่ชอบงานเร็ว
เนี๊ยบเราเป็นงานเนี๊ยบ
อา ผมเป็นงานเนี๊ยบ
อะฮะ
ผมแบบ อย่างแบบเรื่อง เรื่อง เรื่องวิดีโอที่ ที่ทำกันแต่ละคลิปเนี่ย ผมใช้เวลาตัดต่อก็ประมาณเกือบ ๆ อาทิตย์นะครับ เพราะว่า อ่า จริง ๆ ตัดต่อประมาณวันเดียวเสร็จ แต่ว่าจะใช้ใน จะใช้ระยะเวลาในการ recheck ประมาณ สองถึงสามถึงสี่ วันว่า เอ๊ะ สีตรงหรือเปล่าตรงนี้โอเคไหม
เฮ้ยแต่เอาจริง
ครับป๋า
คลิปวิดีโอ quality คุณอาทิตย์หนึ่งนับว่าไม่นานนะ
ก็เรียกว่าค่อนข้างเร็วครับป๋า สำหรับ สำหรับ คัฟเวอร์ นะ สำหรับพวก คัฟเวอร์ อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเร็วนะครับผม แต่จริง ๆ ก็ถ้า ถ้ามีทีมงานเร็วกว่านั้นได้อีกป๋า เพราะว่าผมจะ spare คลิปไว้เสมอ
เออ
อา อะไรอย่างงั้น แต่ว่าเนื่องจากว่าทำคนเดียวเนาะ
เออถ้ามีทีมงานใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ทีนี้พอทำไปทำมาก็ ก็สึง ถึงช่วงจุด จุด เรียกว่าจุด จุดฉิบหายในชีวิตดีกว่าป๋า เรียกคำนี้ดีกว่า ว่า
เฮ้ย
เราก็ เราทำไปทำมา ใช่ไหมป๋า ก็ก็เหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
แบบเรียกว่าเงินมันก็ค่อยน้อยลงเรื่อย ๆ คือเรา เรา เรามอบความสุขให้คนอื่นใช่เปล่า แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้มีงานประจำเป็นของตัวเองเนาะ
อืม
นะครับ เฟซบุ๊กช่วงนั้นก็
อืม
ก็ไม่ได้หาเงินง่ายเหมือน เหมือนยุคนี้ เรียก เรียกคำนี้ดีกว่า
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่า อะ โอเค งั้นขออนุญาตกลับบ้านไปกับพ่อ ไปอยู่กับพ่อที่เขาเป็นเกษตรกร
อืม
ใช่ไหมครับ ผมก็ไปเป็นเกษตรกรอยู่ปีหนึ่งครับป๋า นั่นแหละครับที่ผมหายไปครับผม ไปเก็บตังค์ก่อนเพื่อกลับมาทำคลิปครับป๋า
อือหือ
นี่แหละครับผม นี่คือสาเหตุที่ผมหายไปครับผม
อื
แค่นั้นเอง อา
ม แต่ตอนไปตอนนั้นเนี่ยก็คือตั้งใจไว้ไงกลับมาอยู่แล้วใช่ไหม
จริง ๆ ก็ ก็ไม่เชิงป๋า ด้วย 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 ด้วยความ จริง ๆ อยาก เรียกว่าไปแล้วอยากทำต่อเรื่อย ๆ ป๋า แต่ด้วยเนื่องจากว่า อ่า คุณพ่อเขาเป็นคนต่างจังหวัดเนาะ เขาไม่เก็ต ใช้คำนี้ดีกว่า
เออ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 
เขา เขาไม่เก็ตวิธีการทำงานของเรา เขาไม่เก็ตวิธีการที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราจะต้องแบบใช้เวลาในการคิดนู่นนี่นั่นตอนคนเดียว ใช่ไหมครับ พ่อผมจะเป็นสไตล์แบบว่าเปิดห้องมาทุก ๆ ชั่วโมง แล้วไม่
โอ้โหแม่งเป๊ะ
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกเดี๋ยวแลกเปลี่ยนกันเรื่องนี้อ่ะพูดก่อนเลย
เปิดมาดู อา อะไรป๋า คือเปิดมาปั๊บ แต่ไม่ถามผมนะว่าทำอะไรอยู่ คือเปิดปุ๊บแล้วก็ดู อา แล้วก็ปิด อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งบางทีเรา จังหวะเรา เราแบบ <tsk> แบบคิดงานอยู่
อยู่ในภวังค์
อามันก็หลุดไปเลยป๋า
เออ
มันก็เลยคิดว่า โอเค งั้นเดี๋ยวผมตั้งใจทำงานที่เป็นเกษตรกรก่อนแล้วกันนะ อาประมาณนั้นก็เลยไม่ได้ทำสักทีอะนะครับ
อืมอืม
ประมาณ ก็ ก็มีบ้างนะครับตามหลุดมาประมาณ สองสาม คลิป แต่ผมต้องชื่นชมคนดูฝั่งผมที่เป็นในส่วนของเฟซบุ๊กนะป๋า
อืม
ผมหายไปนานมากนะป๋า แต่ว่าตั้งแต่กลับมาก็ยังมีคนตามผมเยอะมาก ๆ ผมแปลกใจมาก ๆ ต้องขอบคุณคนดูด้วยนะครับอืม
อืมไม่คอนเทนต์คุณน่าสนใจจริงๆคอนคอนเทนต์คุณว้าวจริงๆคอนเทนต์คุณแม่งแบบยิ้มอัตโนมัติอ่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่อย่างที่คุณบอกอ่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่มีคนทำอยู่แล้วแต่มันไม่มันไม่ซ้ำมันเป็นอีก
รู้สึกรู้สึกดีมากๆจริง ๆ
character หนึ่งมันเป็น character แบบ
ใช่ครับป๋า
character ตัวรองที่เรารักอ่ะบางครั้งมันมันดูไม่เบื่อเท่ากับเจ้าชายกับเจ้าหญิงที่มันต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาด้วยซ้ำ
คือมันเป็นใช่ ใช่ครับ คือมันเป็นความแบบไม่สมบูรณ์แบบในความแบบ
อืม
<tsk> เขาเรียกว่าอะไรนะ มันขาด ๆ เกิน ๆ แต่มันแบบดูแล้วลงตัวอะป๋า ต้องใช้คำนี้ดีกว่า อา
ผมว่ามันต้องใช้คำว่าเรา เราสนิทกับมันง่าย
ประมาณนั้นครับป๋า คือต้องบอกว่างี้ดีกว่า คือด้วย ด้วย ด้วยเนื้อเสียงผมด้วย อันนี้ที่เป็นความบังเอิญนะครับผม เป็นความบังเอิญมาก ๆ คือผมก็แค่ ก็แค่ลองพากย์เป็นตัว Timon ดู Timon ก็คือตัว อ่า ตัว มันเรียกว่าอะไรหว่า เป็นตัวหนึ่งใน ค Lion King ครับ เป็นเพื่อนของ Simba แล้วเสียงผมดันไปเหมือนเป๊ะ
อืม
ๆ เลยครับ เหมือน original เขาเป๊ะ ๆ เลยครับ ถึงขนาดว่าทาง Disney เขาชมผมเองนะครับว่า "เสียงมึงเหมือนมาก" เขาบอกงี้ครับ
อื้อฮือ
เหมือนแบบ เหมือนเหมือนจัดเลยครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ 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 ก็เลยแบบ อ๋อ ถึงว่าล่ะ ทุกวันนี้ก็จะมีคนให้ ตอนที่ผม stream เกมใน ใน อ่า ใน ในเฟซบุ๊กอะนะครับ จริง ๆผมเปิดเพจแยกอีกเพจหนึ่ง
ครับ
ก็มีคนบอกตลอดว่า "พี่พากย์ Timon ให้ฟังหน่อย" นะครับ ก็มีโอกาสได้พากย์หลาย ๆ ครั้งอะนะครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วคุณก็ใช้ character นั้นแบบว่าไปกับ ไปกับงานอีก part หนึ่งก็คืองาน stream เกมก็ได้
ใช่ครับๆ
เออๆเพราะว่าคนมีมีความเก่งเรื่อง character ของเสียงอะแม่งทำอะไรได้เยอะ
คือต้องบอกว่าจริง ๆ ตอนนี้ก็ เอ่อ มันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งป๋า ที่ผมแบบงงมาก คือเป็น ผมต้องบอกว่าในเฟซบุ๊ก อย่างงี้ครับป๋า ส่วนใหญ่นะเขาจะเปิดเพลงรถบัมป์กันเนาะ ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าป๋าได้ดูบ้างหรือเปล่าเขาจะเปิดเพลงรถบัมป์กัน
อ่า ยุคนี้ยุคนี้ยุคนี้มันจะฮ่าฮิกฮิกฮิกโอ้สวัสดีครับพ่อหนุ่มครับว่าไงว่าไงว่าไงเด็กน้อยว่าไงว่าไงเพื่อนเฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อา อา มัน ใช่ ประมาณนั้นครับป๋า
เออ
เขาจะเป็น ส สไตล์นี้กัน ก็มีโอกาสได้ลอง stream อยู่ครั้งหนึ่งนะป๋า ก็ลองเล่น
อ่าฮะ
ๆ ดู อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วผมก็บอกกับทาง ทางแฟนเพจผมว่า ผมไม่ถูกจริตกับเพลงแบบนี้จริง ๆ เพราะว่าเปิดนาน ๆ แล้วปวดหู แต่ล่าสุดครับป๋า ผ่านมาวันเดียวหลังจากวันที่เกิดเรื่องนั้น มีคนติดต่องานมาครับ บอกว่าอยากให้พากย์เป็นรถบัมป์ครับป๋า <chuckles> นะครับ ประมาณนี้ครับป๋า เป็นเรื่องที่ผมตลกมากครับผม แต่พากย์ได้นะป๋า ทำได้อยู่แล้วครับผมไม่มีปัญหา
ทำได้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 เพียงแต่ว่า
มันทำได้อยู่แล้วครับ
เราจะไม่ถูกจริตกับการเปิดเป็นระยะเวลานานเพราะว่ามันมันมึนจริงๆนะสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นไปอ่ะเออ่
ใช่ครับ ใชๆ มันมึนจริง ๆครับผม
ซึ่งไอ้รถบัมป์เนี่ยไอ้รถบัมป์เนี่ยป๋าก็เคยเล่นแล้วก็เหมือนกันคนก็คนก็ติดต่องานมาเออแล้ว
อืม
ไอ้และไอ้และไอ้งานที่มาเนี่ยถ้าฟังก็ตกใจเหมือนกันนะก็คือไปพาก
อืม
มันมันไม่ได้พากออนไลน์มันไปพากออฟไลน์แต่ว่าเป็นรถบัมป์แต่ว่าเป็นพากแข่งกินก๋วยเตี๋ยว
แข่งกินก๋วยเตี๋ยวเหรอป๋า
<chuckles> เออใช่
โอ้
เออแล้วว่าไงแล้วว่าไงตรงนี้ชามนี้ไหวไหมไหวไหมน้ำไม่พองแล้วน้ำไม่พองแล้วหมูว่าไงเคี้ยวไม่ลงฮะตรงนี้เส้นนำมาเราก็ด้วยเงินนะนะเออแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรมากเกินไปอ่าฮะ
เออนะครับป๋า อืม
เราก็ไม่ขืนใจถูกข่มขืนมากเกินไปแล้วก็ทำมันก็สนุกดีบางทีนานๆทำทีมันก็สนุกดีอืม
ครับ ใช่ครับป๋า เขาเรียกว่าเปิด เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ลองสิ่งใหม่ ๆ บ้างเนาะป๋า อา
ใช่ใช่เรื่องบางเรื่องนะบอกเลยนะว่าตอนเด็กอ่ะหรือว่าตอนที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆอ่ะ
ครับ
บอกบอกสัญญาสาบานกับตัวเองเลยว่าให้ตายก็ไม่ทำนะอันนี้โอ้โหยกมือสาบานต่อหน้าไฟเลยเมื่อเงินถึงนะโอ้ แม่งสนุก เมื่อวัน เมื่อวันที่เขายื่น budget มาให้แล้วเงินมันถึงนะ
ครับ
แม่ มันสนุก ทำอะไรก็สนุก
ตอน
ทำทุกงานสนุกหมดอะ อืม
ตอนเด็ก ๆ ผมก็เป็นนะป๋า บางเรื่องอะ บอกกับตัวเองว่า
อืม
นี่ก็ ก็ขออนุญาตสัญญากับหน้า หน้าโคมไฟกับหน้าผมเหมือนกันว่า
อะฮะ
ก็ ก็ ก็เคยบอกกับตัวเองว่า "งานแบบนี้ ชาตินี้กูไม่มีวันทำแน่นอน" พูดกับตัวเองแบบนี้
อืม
ยังไงฉันก็จะไม่ทำ ยังไงฉันจะไม่แตะ แต่พออายุมากขึ้นครับ ด้วย ด้วยตอนนี้ก็ผมก็วัย สามสิบ แล้วเนาะ อายุ สามสิบ ปีแล้ว ก็
เฮ้ย
ต้องบอกว่า
ถึงแล้วเหรอ โอ้โฮนึกว่าสักประมาณ
ถึงแล้วครับป๋า
ยี่สิบหก หน้าเราเด็ก
เกินไปป๋า แหมไม่ขนาดนั้นครับป๋าคือผมเปิด
เอ อ
เกิด เก้าหนึ่ง ใช้คำนี้ดีกว่า คือเกิด เก้าหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็พออายุ สามสิบ ปุ๊บ ก็เลยแบบ เอ๊ะ อะไรที่เรายังไม่ลองก็ลองดีกว่านะครับผม
อะฮะก็
นะครับอืม
ทำไมฟังคำนี้แล้วเหมือนมึงเล่นยาเสพติดวะเนี่ย
เออไม่ใช่ครับป๋า
ฮะ
คน คน คนละอย่างครับผมคน
อ๋อ
คนละลองครับป๋า เราหมายถึงว่าลอง
อ๋อ
ลองในสิ่งที่ที่ดี
ลองลอง
ๆ อา
เอ่อ อะ อันนี้แบ่งปันกับน้องๆนะครับ เรื่องบางเรื่องเราไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าหรอก เพราะ
อา
เพราะเราไม่เคยทำมัน
ใช่ครับป๋า
บาง บางทีเราตั้งเป้าไปแล้วว่าแม่งไม่ใช่ เพียงแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้จักมัน เออ เราไม่รู้จักมันจริง ลองดู ลองดู ลองดู
กลายเป็นว่าทุกวันเนี้ย ลองก่อนแล้วค่อยบอกว่าชอบหรือไม่ชอบจะดีกว่า
อืม
แบบนี้ดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ ผมผม
เออ
ผมบอกตัวเองอย่างงี้เสมอ
ก็แต่ก่อนเข้าหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ก็มีเข้าหลังบ้าง
อา ใช่ครับป๋า
ใช่ไหม
อา เดี๋ยว ๆป๋า
เออ
มัน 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 มันหมาย น่าจะหมายถึงการเข้าประตูแหละ ปกติเข้าหน้าบ้านบ้างใช่ไหม
หมายถึงคอนเทนต์ หมายถึงคอนเทนต์
อาคอนเทนต์อาว่าไปๆแบบ
คอนเทนต์อ่า
ไปไม่ถูกเลยผมเนี่ย
เออ โอเค ตอนนี้คอนเทนต์หลักของ forfuz คืออะไรครับ
จริง ๆ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ กลับ กลับมาทำเกี่ยวกับคลิปของ อ่า การร้องเพลงเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็พักไปหน่อย เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ อ่า เรียกว่าย้าย ย้ายจากต่างจังหวัดกลับมา ขึ้นมานครปฐม แล้วก็จะมาช่วย อ่า แฟนผมทำแบบขายขนมอะป๋า พวกแบบทำน้ำ ทำขนม เพราะแฟนผมทอบ ชอบทำขนมเนาะ เหมือนเรากำลัง
อืม
หารายได้หลักอยู่ เพื่อที่เราจะได้
อืม
เอาเวลาแบบ <tsk> เหมือนกับว่าเราทำงานเหนื่อย ๆ เนาะ เราก็จะได้มีฟีลลิงในการทำงานที่ว่ามัน มันมากขึ้น เพราะว่าบางทีตัวงานน่ะครับ อันนี้ อันนี้เรียกว่าแชร์ให้กับ ให้กับคนที่เขาอาจจะ
อืม
จะ อาจจะแบบลองทำงาน ส แบบนี้ดู บางครั้งอยู่กับงานมากไป มันก็ เบิร์นเอาต์ เหมือนกันนะ ป๋า
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับ
สุด ๆ เลย สุด ๆเลย
จริงครับ แบบอยู่กับมันทั้งวัน
อือฮึ
ขลุกกับมันทั้งวัน เฮ้ย อย่างสมมุติเอาเกม เอาเกมเกมหนึ่ง แม่งเราต้องเก่งถึงที่สุด เราต้องเป็นที่ หนึ่ง ของเซิร์ฟเวอร์ เราต้องทำนู่นนี่นั่น แต่พอทำไปประมาณสัก ได้สักพักหนึ่ง ทำทุกวันครับเป็น routine ไม่ออกไปข้างนอกเลย มันเบื่อนะป๋า เออ
เบื่อ มันเบื่อจริง ๆ เออ
แล้วใช้คำว่าเบื่อโดยไม่รู้ตัวด้วยป๋า รู้ตัวอีกทีคือเลิกไปแล้ว
รู้ตัวอีกทีคือเริ่มรู้สึกไม่รักมันแล้ว
ไม่รักมันแล้วครับ คือกลับแบบ เขาเรียกว่า กู่ไม่กลับเลยนะบางทีอะ
เออ แล้วบางทีมันเหมือน มันเหมือนความรักอะที่เวลามันหมดแล้วมันหมดเลยอะ
อืม ใช่ครับป๋า
เออ ไม่ว่าความทรงจำมันจะสวยงามแค่ไหนอะ แต่พอจับปุ๊บอะ มัน มันมีการซ่อนความเจ็บปวดของการต้องทนทรมาน แล้ว แล้วกลายเป็นว่า ไม่ใช่ว่าไม่รักมันแล้วนะ แต่ไม่กล้าจับมันเพราะกลัวความรู้สึกไม่รักเพิ่มขึ้น
อืม อืม ใช่ป๋า ถูก พูดถูกต้องเลยครับผม เป็นฟีลนี้เลยครับผม
อืม
ก็ถามว่า
เฮ้ย อืม ๆ ๆ ๆ
หายไป หนึ่ง ปีก็ ก็คุ้มอยู่นะป๋า ถึง ถึงแม้ว่ากลับมาแล้วมันอาจจะไม่ ก็เรียกว่าดังเหมือนเดิมไหมก็ไม่ แต่ถามว่าแบบผมแฮปปีไหม ผมแฮปปีนะ เพราะว่า น อย่างน้อยที่สุดคือได้เรียนรู้ว่า โอเค ฉันยังโหยหาสิ่งนี้อยู่ว่ะ ฉันยังโหยหาการร้องเพลงอยู่ ฉันยังโหยหาในการที่แบบว่าเห็นคนเขาชอบเรา ต้องบอกงี้ป๋า คลิปของผมเคยช่วยคนฆ่าตัวตายมาได้แล้วนะครับ
อืม
เคยได้แล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นจำได้ว่าผมลงเพลง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น I Can Feel the Love Tonight ครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำ
สักท่อนหนึ่ง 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 สักท่อนหนึ่ง
อ่าที่แบบว่า เอ่อ เธอรู้สึกถึงรักหรือเปล่า
เทปนี้ผมก็ดู
อยู่ในหัวใจเรา ประมาณนี้ครับป๋า คือจะบอกว่าวันเนี้ย
เออ
ตอนนั้นน่ะผม ผมก็ทำคลิปเสร็จ ใช่ไหมครับ ผมก็มานั่งดู คือผมเป็นคนชอบแบบนั่งอ่านคอมเมนต์เนาะ เขาว่ายังไงบ้าง เออ มีอะไรต้องปรับไหม หรือว่าคนแชร์เขาแชร์ยังไง ผมเป็นคนประเภทโรคจิตครับ ชอบแบบ stalker คนดูว่า เอ๊ะ ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮต่างกับผมเลย
แล้วก็
ผมเป็นคนไม่กล้าดูคอมเมนต์
อา อันนี้เข้าใจได้ป๋า มันฟีลลิงไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเขินหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ย อันนี้เข้าใจได้นะ ส่วน อ่า ในส่วนของผมเองเนี่ยก็ ก็ตอนนั้นมันมี เมสเซจ เข้ามา เมสเซจ หนึ่ง เขาพูดคำว่า "พี่รู้ไหม ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ หนูเกือบฆ่าตัวตายแล้ว แต่ระหว่างที่หนูกำลังจะฆ่าตัวตาย หนูดูคลิปพี่และความคิดหนูเปลี่ยน
เย็ดเข้
หนูอยากใช้ชีวิตต่อเข้าไปค่ะ" ประมาณนี้ครับป๋า
แม่ง แม่งยิ่งกว่ารางวัลนะ
ใช่ครับป๋า คือมันไม่ใช่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรนะ เหมือนผมสามารถช่วยชีวิตชีวิตหนึ่งได้ ให้เขาได้เดินหน้าต่อได้ ผมรู้สึกแบบ เฮ้ย มันกลายเป็นว่าผมโหยหาในการที่จะช่วยเหลือคนมากอีก อยากร้องเพลงอีก อยากทำอะไรมากอีกครับ มันเป็นกำลังใจในการที่ทำให้เราได้ทำสิ่งที่เรารักเพิ่มไปอีก ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะป๋า
ผมขออนุญาตแชร์เรื่องหนึ่ง
อา
คือผมอะเป็นนักพากย์มา นักพากย์เกมนะครับ นักพากย์การแข่งขันเกมมา
ครับป๋า
สิบ ปี
ครับ
มีครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจที่สุดในชีวิต ผม อ่ะ ได้ ได้รับ คอม เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกไงอะ คอมเมนต์ที่ไม่ดีมีอยู่แล้ว คอมเมนต์ที่ดีมีเยอะ
ครับ
มีอยู่แล้ว ดีใจดีอยู่แล้ว อ่าฮะ แต่มันมีวันหนึ่งที่เป็นงานพากย์ระดับนานาชาติ แล้วเป็นงานออฟไลน์ แล้วมีทีมงานจูงคนคนหนึ่งเข้ามา คนคนนั้นเป็นน้องคนหนึ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้
โอ้ครับป๋า
แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่า
ครับ
สิ่งที่พี่บรรยาย มันทำให้ผมเห็นทุกอย่างเหมือนผมมองเห็นได้ ผมขอบคุณพี่จริงๆ
โอ้
โหพี่
โอ้โฮ
แม่งจบ วันนั้นแม่งจบ
ป๋า
อืม
หลังจากที่ป๋าพูดจบประโยคเมื่อกี้ ผมขนลุก แล้วผมใช้คำว่ายิ้มออโต้เลยป๋า รู้สึกดีมากครับป๋า ว้าว
คือเรา เรา เรารู้สึกว่า เออ เราทำหน้าที่ให้คนดูดูสนุกอะ แม่ง แม่งเยอะอยู่แล้ว
ครับ
แต่สำหรับคนคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้อะ
ครับป๋า
แล้วเขาบอกว่าเราเป็นตาให้เขาได้อะ เราเป็นส่วนหนึ่งรอยยิ้มเขาได้ โอ้โห วันนั้นแม่งสุดจริงๆ
ครับป๋า โอ้โฮ เป็นกำไรชีวิตป๋ามากเลยครับ ผม ผมเรียกว่า อ่า ผมพูดงี้ดีกว่า พูด พูดงี้ดีกว่า ขอบคุณแทนน้องเขาด้วยนะครับป๋า
อืม
จริง ๆ
เช่นกัน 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 คอนเทนต์คุณก็ ก็ช่วยเหลือคนนะครับ ขอบคุณแทนน้องๆหลายคน ขอบคุณแทนตัวผมเองด้วย เพราะว่าคอนเทนต์คุณก็ช่วยผมหลายครั้ง ผมรู้สึกเหมือนที่คุณบอกอะ ยิ้มออโต้อะ ผมชอบมากเลยคลิปวิดีโอที่คุณหันหน้าเป็นอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หันหน้ามาอีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเสียงร้องของดิสนีย์ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นเพลงอะไรนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานมาแล้ว ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นอลาดินหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ
เออ แต่ แต่ผมว่าคุณต้องไปเกิดใน TikTok อีกที่หนึ่งว่ะ
อ่า TikTok เคยเกิดแล้วป๋า เคยทำมาแล้วครับผม
เออ
ทำแล้วเรียบร้อยครับป๋า แต่ว่าด้วย ด้วย ด้วยจริตเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยถูกกับ TikTok ครับผม ก็ทำได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ไม่ทำต่อนะครับ จริง ๆ TikTok ก็ ก็ ก็เคย ก็เคยทำอยู่เหมือนกัน ดิสนีย์เหมือนกันนะ แต่ว่าเนื่องจากว่า TikTok เขาจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่มันมากกว่า ใช้คำนี้ดีกว่าป๋า เออมันก็เหมือน
เหรอ
มันก็เหมือนทำได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ เออ โอเค งั้นก็ เออ ลิขสิทธิ์มัน มันเยอะมากก็ไม่เป็นไร โอเค ทำได้แค่นี้ดีกว่า
เอ้ยเราไม่รู้นะเนี่ย เราคิดว่า TikTok เป็นที่พื้น เป็นพื้นที่ที่ลิขสิทธิ์น่าจะไปถึงช้าที่สุด
เอ่อ มันเพิ่งอัปเดตครับ ตอนผมเข้าไปประมาณได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง จริง ๆ จริง ๆ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยความที่มัน
อ๋อจังหวะโบ๊ะบะ
อา จังหวะโบ๊ะบ๊ะพอดี พอทำได้เดือนหนึ่ง เฮ้ย กำลัง กำลังมาเลย กำลังฟูฟ่องเลย แล้วก็โดนลิขสิทธิ์
อืม
ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเราโทษใครไม่ได้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็เป็นตามกฎของแต่ละที่เนาะ อันนี้เรา
อืม
เราเรียกว่าเรารับเรารับได้ดีกว่านะครับ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
อืม ก็เหมือนเขา stream เกมกันมาสิบปีที่ Twitch แต่ไม่มีปัญหาเรื่องเพลงเลย
ครับ
ฉันย้ายมาปีหนึ่งปุ๊บลิขสิทธิ์เพลงเข้า
อะไรแบบนั้นป๋า
ทุกคน ทุกคนในวงการถามว่าลิขสิทธิ์เพลงเข้าเพราะว่า เอ่อ มันควรจะเข้าอยู่แล้ว หรือเพราะว่ามันตามไอเซียนมา
อันนี้ไม่ทราบได้ครับ ผม <chuckles> แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ ก็ ก็ ก็ควรมีเป็นเรื่อง
อืม
เป็นเรื่องปกติแหละเนาะนะครับ อันนี้เข้า
ใช่ใช่ใช่
เข้าเข้าใจได้
เข้าใจเขาเข้าใจเรา เพราะว่า
อืมเข้า เข้าเข้าใจครับ
ถ้าวันหนึ่งที่เรามีงาน masterpiece เราก็คง เราก็คงรักงานเราอะเนาะพูดตามตรง
อืมใช่ ใช่ครับ
อือฮึ คราวนี้เนี่ย ผมก็ยัง confirm อยู่นะ ว่าสักยุคหนึ่งเนี่ย คุณแม่งจะดังแบบดังมากๆ แต่ยิ่ง ยิ่งผมได้ฟังแบบว่าระยะเวลาที่แบบว่าคุณเจอปัญหา เอ่อ แล้วผมชอบมากกับการที่ ถ้าพูดกันตามตรงเหมือนเราตัดสินใจผิดไปช่วงชีวิตหนึ่ง
ใช่ครับป๋า
แต่คุณไม่ คุณไม่โทษมันเลย คุณไม่ คุณไม่โทษมันเลย
ผมรู้สึกขอบคุณมันด้วยซ้ำ
คุณ
ขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำที่ทำให้ผมไปอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็เรียนรู้ว่า อ๋อ ปัญหามันเป็นแบบนี้นะ เราจะแก้แบบนี้นะ เรา คือจะไม่ใช่ ส ผมจะไม่ใช่สไตล์แบบว่า แบบเหมือนโทษทุกอย่างอะครับ แต่สิ่งแรกที่ผมจะโทษก่อนคือตัวเองก่อนว่า
อืม
อ๋อ โอเค เราทำพลาดไปเนาะ ไม่เป็นไรนะ คือโชคดีของผมด้วยนะครับที่ผมไม่จมกับอะไรนานด้วย นี่คือ นี่คือข้อดีนะ คือสมมุติว่าผมหลับไปปุ๊บ
อืม
พรุ่งนี้ตื่นมา โอเค เราเริ่มใหม่ เพราะว่า
อืม
ผมคิดแค่ว่าอยู่กับปัจจุบันดีกว่า เพราะว่าปัจจุบันสร้างอนาคตครับผม ถูกไหมครับป๋า
อืม
เราอย่าไปจ
อดีตมันคิดได้แค่ยิ้มกับ
ใช่ครับ
กับโทษมัน
ถูกต้อง
มัน มันแก้ไขไม่ได้
อืม
เพราะงั้นผม ผมมอง ผมเห็นชัดเจนว่าคุณเอาอดีตที่ ผมไม่ใช้คำว่าผิดพลาดนะ
อืม
อดีตที่คุณเลือกอ่ะ คุณใช้ คุณใช้มันเป็นบทเรียนได้คุ้มค่ามากๆ แล้ว แล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่คุณกลับมาเนี่ย คอนเทนต์คุณจะยิ่งสตรองเข้าไปอีก
ใช่ครับป๋า เพราะว่าจริงๆวางแผนไว้หมดแล้วครับป๋าว่าจะทำอะไรบ้าง เพียงแต่ว่าตอนนี้รอเวลาอยู่ แค่นั้นเองครับป๋า
อือฮึ
ด้วยช่วงของโควิดด้วยอะไรด้วย มันก็ มันก็ช่วงนี้ก็มีเรื่อง
ใช่
เรื่องของการเมืองด้วย ก็ ก็ส่วนตัวก็เป็นคนอินกับการเมืองพอสมควรนะครับ
ใช่
ก็เลย ก็เลยยัง ยัง ยังไม่สามารถที่จะไปเล่นมันได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะอยู่กับ อ่า เรียกว่าอะไรดี เอ่อ พวกคนรุ่นใหม่พอสมควร เพราะเราก็ cheer up เหมือนกัน เพราะ
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ผมมีได้ เพราะว่าคน คนแบบรุ่นเขาหมดเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็ต้องเป็นกระบอกเสียงให้เขาเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือคอนเทนต์เราก็จะเป็นในลักษณะของการเป็นกระบอกเสียงให้นิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเนาะนะครับอืมประมาณนั้นเองป๋า
อืมอืมอืม
อืม
อืม นะครับ นะฮะ แหม มีอะไรฝากให้น้องๆ เป็นแนวคิดไหมสำหรับครีเอเตอร์รุ่นนี้ ซึ่งแบบ ต้องทำให้คนยิ้มอ่ะ ทั้งๆที่ชีวิตตอนนี้มันยิ้มยากเหลือเกิน
อืม จะว่าไงดีป๋า เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะ จะฝากกับคนรุ่นใหม่ เพราะว่ามันก็ใน ในหลายๆเรื่องนะป๋า มัน มันยากซะเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ จงมีความสุขกับมันโดยการให้นะป๋า จงมีความสุขกับมันโดยการให้ อย่าคาดหวังว่าจะได้รับกลับมา แค่นั้นครับ แค่นั้นจริงๆป๋า เพราะท้ายที่สุดแล้ว การที่เราให้ มันจะได้รับกลับมาเอง แค่นี้ป๋า
สุดยอดครับ นี่คือคุณจำชื่อเขาไว้นะครับ อีกไม่นานซุปตาแน่นอนนะฮะ forfuz นะครับ นี่ขอบคุณ forfuz มากนะครับ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้เราได้ฟัง นี่เหมือน podcast เลยไหมกูได้เทปหนึ่งแล้ว อยู่ดีๆกูได้เทปหนึ่งแล้ว เนี่ยปิดอัดก่อน